สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับยัยณาสวิตฟรีเดย์อันนี้ก็คือสะพานในหมู่บ้านนะทุกคน สะพานที่จะข้ามไปด้านหลังก็คือข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ส่วนด้านหน้าก็คือ หมู่บ้านยัยณาที่ยัยณาปั่นจักรยานมาเนาะ ซึ่งเป็นสะพานแขวนที่ข้ามแม่น้ำ ก็ถือว่าสูงพอสมควร ประมาณ 20 เมตรได้ทุกคนความสูงของสะพานนะยัยณาคิดว่าประมาณ 20 เมตร แล้วก็ด้านหน้ายัยณาก็จะเป็นอุโมงค์ เป็นทางรถไฟที่จะวิ่งไป สถานที่ท่องเที่ยวกรีนเดวาล ส่วนบ้านยัยณาเนี่ยลงไปทางอินเตอร์ลาเกนก็คือไปทางสไวลูชิเนนที่จะแยกไปเลาตบรูเนนเมอเรนภูเขาเจมบอน007ก็จะไปแยกไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นไป ฝั่งกรีนเดวาล ที่จะไปเฟียสไป ไคน่าชัยเด็ดหรือไปยงฟาวก็ได้หมด ฝั่งเลาตบรูนั่นก็ไปไคน่าชัยเด็ดไปยงฟาวได้เหมือนกัน ก็คือไปได้ทั้งสองทางทุกคน นักท่องเที่ยวสามารถไปได้ทั้งสองทางเลย ก็คือเขตนี้ก็ ถือว่าเป็นเขตท่องเที่ยวที่น่ามาเที่ยวทุกคน ก็ยัยณาก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เนาะ คิดว่า ถ้าได้มาแล้วน่าจะติดใจ บางคนมา 3-4 รอบก็ยังมาอีก โอเค ปั่นจักรยานกันทุกคน ไปกันต่อเลยจ้า ด้านข้างก็จะเป็นทางรถไฟนะทุกคน เป็นทางรถไฟ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำไหล โอ้ปั่นจักรยานมือเดียวลำบากมาก ด้านหลัง บรรยากาศดี เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บผักกัน ข้างหลัง น้ำไหล สวยไหมทุกคน ไปกันต่อเลยจ้า บรรยากาศดีค่ะบรรยากาศสวย นู่นน้ำไหลลงมาจากบนภูเขานู่น ปั่นไปเรื่อยๆทุกคน โอ้ เมื่อย ด้านข้างเป็นแม่น้ำ แม่น้ำสายนี้ไหลยาวมากนะทุกคน ไหลไปข้างล่างนู่น ข้างล่าง เย้ สวยจังเลยสวยมาก คนดูสวยมาก ทุกคนอันนี้เป็นสะพานแขวน ข้ามแม่น้ำ ก็คืออยู่ในหมู่บ้านนะทุกคน เดินแล้วก็จักรยาน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินลงไปดู พาทุกคนเดินลงไปดูนะ จริงๆเอาจักรยานมาด้วยก็ได้ เราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นทุกคน เราจะเดินข้ามไปด้วยกัน ดูข้างหลัง ดูฝั่งนี้ บ้านยายนาอยู่ข้ามต้องข้ามไปฝั่งหลัง อีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือข้ามไปข้างหน้านะทุกคน ก็ความยาวของสะพาน ก็ไม่ยาวมากทุกคน จักรยานยายนาจอดตรงนู้น ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนปั่นจักรยานกลับเนาะ ขอกินน้ำอีกทีนึงหิวน้ำมาก ขอกินน้ำอีกทีนึงหิวน้ำมากทุกคน ยายนาต้องปัดไปฝั่งนู้นไปบ้าน ได้ยินแต่เสียงน้ำไหล เดือนเมษายนส่วนมาก บางที่เขาก็จะหยุดพักร้อนกันทุกคนก็คือไป holiday บางคนก็ไปต่างประเทศ บางคนก็อยู่บ้าน ถ้าพนักงานที่ทำงาน เลือกสองช่วงอะนะ ก็คือช่วงหน้าแล้งกับหน้าหนาว สองช่วงหมายถึงว่า หน้าแล้งทำอีกที่หนึ่งหน้าหนาวก็ทำอีกที่หนึ่งก็จะมีช่วงหยุดประมาณเดือนเมษากับเดือนพฤศจิกายน เหมือนเจนาก็คือทำสองช่วง ช่วงหน้าแล้งกับช่วงหน้าหนาว ซึ่งไม่ใช่งานประจำ คนที่เขาทำงานโรงงานหรืองานบริษัทประจำเนี่ย เขาจะไปทำตลอด จะได้หยุดเฉพาะที่เขาเลือกช่วงพักร้อน อาจจะเป็น1 เดือนอะไรประมาณนี้ แล้วแต่ช่วงที่เขาจะเลือกไป แต่คนทำงานสองช่วงแบบเจนาก็จะมีหยุดช่วงเมษากับพฤศจิกายน แต่ปีนี้ก็ยังไม่รู้ว่า จะทำงานหน้าแล้งที่ไหนดี ก็ต้องดูก่อนทุกคน ก็นั่นแหละ ตอนนี้แดดออก เดี๋ยวต้องปั่นรถกลับ เริ่มร้อนละ เดี๋ยวยายนาพาไปนั่งพักอีกที่หนึ่ง โอเคไปกันค่ะ โอเคทุกคน ยายนาจะปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นละ เดี๋ยวต้องไปทำงานบ้าน ก็เป็นบรรยากาศที่ สวยงามทุกคน ยายนาก็จะมาเก็บผักแถวนี้แหละ แต่ตอนนี้ ไม่มีผักอะไรขึ้นเลย เพราะว่ายังหนาวอยู่ ต้องรออีกประมาณครึ่งเดือนน่ะ หรือไม่ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เพราะว่ายังหนาวอยู่เลย เดี๋ยวก็จะมีหิมะตกมาอีกต้นพฤษภาคมนี้เนาะ ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปว่า ยายนาสวิตฟรีเดย์จะพาไปที่ไหน ไปเก็บผักอะไรทุกคน ตอนนี้ร้อนมาก อากาศน่าจะอยู่ที่ 25 องศา แต่ว่ามันจะมีทั้งร้อนทั้งหนาวอะ่ะ เดี๋ยวหิมะก็ตกลงมาอีกอะไรประมาณนี้ นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวก็ ร้อน เดี๋ยวก็หนาวก็ทำให้ป่วยให้เป็นไข้เป็นอะไรกันเนาะ เดี๋ยวก็ยายนาก็จะปั่นจักรยานกลับบ้าน ระยะ จากที่นี่ถึงบ้านยายนาก็ประมาณ 3 กิโลกว่า3 กิโลกว่า เกือบ 4 กิโล ก็เป็นภูเขารอบๆหมู่บ้านนะทุกคนก็ถือว่ามีเส้นทางให้เราได้ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ให้เราได้เดินออกกำลังกาย มีสะพานแขวนเล็กๆ ให้ได้ข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคทุกคน ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแถวนี้ ภูเขาล้อมรอบ ด้านหลังยายก็จะเป็นภูเขายงฟาวหยกคล้ายในชายเด็ด แล้วก็ข้างทางฝั่งนู้นก็จะเป็นเฟียสเป็นกรีนดาวฝั่งนู้นก็จะเป็นเลาตบูแน่น แล้วก็ไปเมอเรน ไปแวงเมอเรนไปชิวฮอน007ภูเขาเจมบอลอย่างเงี้ย ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะทุกคนเขาก็จะมาหน้าหนาวก็มาเล่นสกีกันเยอะเหมือนกัน ส่วนหน้าแล้งก็จะเป็นเดินเขาถ่ายภาพชมวิวซะมากกว่า โอเค เจอกับยายนาอีกทีทริปหน้าเนาะ ว่ายายนาจะพาไปที่ไหน บ๊ายบายทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ คิดอะไรก็ร่ำๆรวยๆจ้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ ไปจ้ากลับบ้านกัน เกือบล้ม ปั่นจักรยานมือเดียวทุกคน เกือบล้ม จอดก่อนแล้วกัน เฮ้ย <laughs> เกือบล้ม ทางมันเป็นก้อนหินนะทุกคนขรุขระมาก ฝั่งตรงข้ามก็จะมีวัวนะทุกคน อันนี้คือภูเขาหน้าบ้านนะทุกคน ภูเขาหน้าบ้านยายนา มาได้ครึ่งทางละ นู่นจักรยานจอดตรงนู้น รถไฟเข้าถ้ำทุกคน วิ่งไปทางกรีนเวล ด้านข้างก็จะเป็นน้ำไหล ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางรถไฟ ยายนาปั่นจักรยานมือเดียวทุกคน ดูดิ น้ำไหลสวยงามมาก จะตกคลองน้ำไหมเนี่ยปั่นมือเดียว ไม่เป็นไร ค่อยๆไป จะให้ทุกคนได้ดูวิวข้างทางกัน ยายนามาได้ครึ่งทางละ อีกครึ่งทางถึงบ้าน ข้างทางเขาก็จะมีที่ให้นั่งพักอย่างเงี้ยทุกคน ภาษาดอย ภาษาเยอรมันเขาเรียกบัง เนี่ย สวยนะ มาได้ครึ่งทางนั่งพักทุกคน อีกครึ่งทางถึงบ้านยายนา จักรยานจอดอยู่ รถไฟก็จะวิ่งมา เดี๋ยวยายนานั่งสักพักแล้วเดี๋ยวยายนาจะปั่นจักรยานต่อ